สบายดียามแลงพี่น้อง พุ่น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  เก็บกะเพราไป ไป พอกับลูกนะหอบทีบหอบแดนพ่อลุงเลย
เอาที่พี่น้องเอ้ย
อ่าเธอคือใส่คือใส่เสือซิ่งแท้มันนี่ โอ้ยขาดขนาดเลย
สบายดีเด้อพี่น้องยามแรงๆ
ถูกกันหยุดกันสบายดีปะลุงกัน
สวัสดีก่อนเร็ว
โซเฟอร์โซเฟอร์สบายดีก่อน
สวัสดีปะลูกไอ้ถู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 เร็ว ถูปะลูกเร็ว
เสือหนะคือรอแท้เฮ้ย
ถูปะลูกเลยไหม
ฮะ
เฮ้ย
บอสนใจน้ำเป็ดพี่เป็ดลอยน้ำพี่ เห็นเป็ดลอยน้ำ
ถูถูปะลูกนะเห็นบ่ปะลูกนะ
สบายดีปะลุงก่อน
ถูปะลูกนะเห็นบ่นะ เห็นปะลุงอยู่ถูปะลุงนะ ถูเร็วถูเร็ว
ปิ๊งปิ๊งก่อนปิ๊งปิ๊งบาทหนึ่ง
เร็ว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 ถูเร็วถูเร็ว
บ่เฮ็ดแล้ว
บ่ถูกบ่พาไปไหน
<laughs> บ่สนสนใจน้ำเป็ดลอยน้ำ
บักโดเด้ ไอ้บักโดนะ ไป
ไป ซิ่งเป็นซิ่ง พอมันพาซิ่งยามแรงปะลุงเอ้ย
หมวกกับบ่ใส่
หมวกเธอบ่มักใส่
หมวกกับบ่ใส่
ซื้อให้เธอบ่ใส่ใส่ก็ดึงออกดึงออกหะนะ โห ค่ำมากกันอากาศก็เริ่มเย็นๆ เขาว่ากะเพรากบอีกแล้วมื้อนี้อ้าว กะเพรากบกับกะเพรากบโอ้น้ำมันหอยเบิดเลยต้องขึ้นไปซื้อน้ำมันหอยเลย
กะเพราอีกแล้ว โอ้ ทำไมได้กะเพราอีกแล้ว
ปิ้งบ่ซะ เขาหุงข้าวได้เล็กน้อยนะ
กะเพราเครื่องไก่เขาคิด
เออข้างในไก่ก็ได้ค่ะ กบเอาไว้ป่นบ่
ไปเห็ดมือนะ จับจับถอยถอยถอยจับขารถดิจับขารถดิ
นี่แม่เพิ่นเอาเขียดเมื่อบ่แล้วบ่มากบบ่
ลงกับวิโก้ว่าลงมาไปลง
โอ้ยไปทางใดได้ผู้
ไอ้เลยเบิร์ดหาบึงว่าบึงกล้วยเท่านี้แหละ ไปทางไหนมาดิสิ ทักไปทางไหน สิ จะไปทางไหน สิเดี๋ยวไป เฮ้ยเงานอนเหรอบ่เฮ้ย บึงงัว เมื่อสะปะ คือได้บ่บาทดิ ฮะ คือได้ดิลูก ถอย จับ ได้บู ให้เป็ดเด้ เป็ดลอยน้ำเด้ นี่เราเป็ดลอยน้ำ เป็ดเป็ดเป็ดเอ้ยเป็ด เป็ดเอ้ยเป็ดเป็ดเป็ด
บ่ได้เอาน้ำมาโฮดไว้เนาะเบิดได้กะเพรานะมีมีต้นเดียวนี่แหละมัน
มึงดูกินน้ำเห็นบ่ อ่ะ มึงดูกินน้ำ
ขึ้นมาดู ปะเข้ามาปะมันค่ำแล้วนี่น้ำหมอกเชียวเลย โอ้สิ่งเป็นสิ่งแฮะ ไม่มีไฟอยู่เดี๋ยวนี้
มี ด้วย ยับ
โอ้ยจากอีหยังอียาลูกเขาค้นออกมาบาทนี่
เอา
เอาเลยเฮ็ดเลยชูยกขั้วให้แล้ว เอาเลยถ่ายมันห่อนก่อน หมอก็เอาไว้ดีๆในกว่าหมอทานนะกะ ข้างหลังผีสิย่างก็ได้เกะกะเลย
น้ำมันหอยอันนี้
เออเอาทุงออกออกจากทุง
เอาออกจากถุง
อืม
เอามาปะไว้ในนี้ ไปล้างถ้วยเลยเด้อ
ทางนี้กำลังหั่นเครื่องในไก่ว่าสิผัดกะเพรากินเขาเด็กหน่อยเขาสิกินทอดไข่ว่าซะ
ถ้วย จะกินอย่างไรคะกินทอดไก่
สิกินก่อนบ่นี่ เอออ่ะ
ให้มันขาวทุกก่อน
อืมไปผู้ตรวจข่าวก็ไปนะชาไปตรวจข่าว
ผัดกะเพราข้างหน้าไก่ไปกินน้ำบ่
คันบ่กินน่ะพอดาวสิบ่พัดเพื่อ โอเคบ่กินก็บ่กิน
อันนี้จานคือกันเลย
พัดซ้ำหาสองคน เขาไม่กินเขาจะกินทอดไข่อย่าวิดสูงเลยตี้
ฮะ
เอา ลองกลับเบิ่ง ใส่
อย่าได้ อย่าได้กลับไปทอดใหม่เด้
เออมาหาไม่มันไม่พอ ดูคอยก็อื้ออื้ออยู่นี่แหละ แหวกกลางมาโลดแหวกมองกลางมาน่ะมันใหม่เลยเนยพลิกพลิก พลิก
ข้าวสุกแล้วมาเอาอันนี้ก่อน
พลิกโลดพลิกลงไปโลดเอาเอาว่าเลย
บอกสีขาวเพิ่มมัน
เอาเอา เอาเอา เอา
เอามึงเอาเอาเออมันก็เป็นอยู่เด้อเจียงเลยนี่ก็ได้ มันเลย ธรรมดาได้มันก็ได้
อ่ะ บวงที่ขาวไปทางใด
ก็ถือว่าเก่งอยู่
เออ เออ
เนยจักหน่อยปงได้นี่
ไฟมันแห้งเด้อ
เออจังหน่อยเออกดกดแต่มันจะบ่อมน้ำมัน อืม อืม โอ้ยตาแสบอีหลีเนาะปลาลุงอืมจะเห็นบ่เห็นแม่น้ำถือกล้องก็ได้
เอาโอ้ยเห็ดยังเนาะ
บรรยากาศยามแลงแลง ท้องฟ้า
พี่อีกก่อน
คือบ่ใส่จานเล็กแต่ใส่จานยางมันฮ้อนไปเอาจานเล็กมา
อือ ใช่
ปรุงรสกระทะน่ะย่อออก
โอ้ย
เออ
ย่อออก
ก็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 ไปหิว
อืม อืมเอาเอาจานเล็กใส่คะแนนฮ้อนๆนะ จานเล็กขอไปใส่เขาบัดนะ ใส่ถ้วยก็ได้เนยนะเออไม่ต้องใส่จานดอกเออ
ข้างขึ้นมา
อืม
แล้วก็
อืม
อีเออ
ไปเออ
ร้อนร้อนร้อน
สุกแล้วก็ถอดปลั๊กโรเดอร์นะชาเด้อ อืมอ่าไปใส่
กินกันเลย
ใส่เบิ่งดู อืมพอดีเกรียมเกียม พี่พี่พี่มาทางพี่เอากระโตกมากินน้ำ กระโตกมากินน้ำเพราะว่า เออเราพี่
กินกินแล้วก็ล้างเอง
คือไว้รถถวยไข่นะเอาลูกไว้โหน้องสิเฮ็ด นี่นี่มาหามอ่ะ
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
โอ้ยอ่ะเจ้ากินมาหามกะ
อืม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  อืม
ให้น้องในตอนหนึ่ง เขาบริกินทอดไข่มาแต่โดนเลยนี่พี่น้อง
ตอนได้
จากไรอยู่เพียง
นี่นี่
ตอนน้อยนี่ก็ได้มาพี่ลูกนี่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 ไข่ไข่
ขยับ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 อ่ะโอ้ยหอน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 
อืมอืมเดี๋ยวแม่ป้อนแม่ป้อน
เราขึ้นกระตุกเลยเจ๊
อ่ะ อืมหิวหิวอืม กินเก่ง
โอ้โอ้ยเสียไปเลย ซี่ซี่ไพ่เป็นคนเห็ดซี่ซี่เอ้ยนื่นเลยนะซาไพ่ซี่ อ้าว
<laughs>
ไพ่เห็ดซี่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 ไพ่เห็ด
ไผเป็นคนทอดไข่
อ้าว ไปซี่แม่กูตะกี้นะ ใครเป็นคนทอดไข่เฮ้เฮ้เฮ้
เบิ้งฮะเบิ้งเบิ้งเบิ้งอย่าดื้อนะลูก เป็นไรเนย
อืมจะหอนได้
นอนบ่เนย
เออผัดไทย
อืมบูบูเออกินข้าว อืมอืมเราก็ถามเขาแล้วจับความ อ่ะลูกอ่ะ อ่ะอ่ะ ธันวาครับ อืม เนี่ยหน่อยเอ้ย
จะเบิ่งทันว่าหน่อย
แล้วก็สิถิ่มตึ้มลงทับตีนเจ้าของละบาดนี้
อย่าได้ ทับจิ้นทองได้นะ
เป็นตาสั่งแท้เนาะพี่น้องเอ้ยคนน้อยนี่
น้องชีชาปะลูว่าเป็นจะสร้างหรือขี้ดื้อ
อืม
แน่ อย่าโทรมา
<laughs> ยามโทร
บอกน้องเนยบอกน้องเนยเด้อขี้ดื้อหรือว่า
อืม
ขี้ดื้อหรือว่าเป็นจะสร้าง
อืม โอ้ยเช็ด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 
มาให้คุณมุมเอามุมเอา
อืมมันแซ่บเฮ้ยนะเนยทอดให้กินเด้อมื้อหน้าเด้อเนยเด้อ ทอดให้ท่านว่าน้อยกินเด้อ บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด โอ้
ตื่นแล้ว
เอาออกใส่เนาะชู
ตื่นแล้ว ปวดจนตื่น อันนี้หน่อยอยู่บ่เห็ด
บ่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  มาห้ามอย่าดื้อลูก
มันฮ้อน ยิบเขาที่ฮ้อน
ชูจานพายจานมันยกขึ้น อืม <laughs> กินเลยกิน พี่ห้ามพี่มาหาแม่เร็ว นี่
มาอื่นหนึ่งได้อึ๊บเลย
สงสารน้องเนาะ มาเด้อห้ามเอ้ย พี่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  พี่พี่อยู่พี่เด้อ พี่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 
อามาพี่เขานะ เขาเออ คอย
อ้ำอ้ำอ้ำ มาห้ามเอาได้ห้ามก็สิสิตอบบ่เนยขอบ่ดื้อดอกขออยู่บ่อนเก่าบ่เป็น
เออลาบูบู
อืม
เออลาบูบู
<laughs> ไข่เด้ผู้ เนยไข่ผู้
อืมอืมลาบูบู อืมอ่ะชง
ชงถาม มา
อืมบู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 เออบูบู
เออบูบู
ได้ปะ
มาอยากได้บ่
อืมอืมอืม โอ้ย อืม
บ่ลูกบ่ให้เอื้อยกินข้าวซะลูกมามาเอาเอาลูกกันบัดนี้พอกันคลิปหน้าปะลุงขอบคุณที่มาเบิ่งมาชมเด้อ สบาย